สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามาพ้อกันอีกแล้วยามมื้อแลงตอนดึกดึกๆมาดูกับข้าวแม่ตู้มื้อนี้มีหยังเนาะสู่พี่น้องกินนี่ มีหยังก็กินไปเนาะพี่น้องเนาะ ตำบักหุ่งมาเจอกันอีกแล้วมื้อนี้หลายวันแล้วบ่ได้กินมื้อนี้พาพี่น้องมากินก่อนถ้ากินกับเพิ่นก็แตงกวาน้อย กับผักเสริมสะระแหน่ ขนมจีน ของลูกสาวเอคนสวยมาแล้ว ใส่หมู ย่างน้องหลาเพิ่นย่างให้ใส่หมูขาวบ่แม่นใส่หมูดำพี่น้องเอ้ย อืมมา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 กินข้าว ทำการแซ่บๆว้าวหลาย กำลังหิวอยู่ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามามากินข้าว ตอนหัวแลง มื้อนี้ดีใจมื้อนี้ได้กินแต่หัวแลงพี่น้องก็บ่แลงแล้วทุ่มหนึ่งแล้วเนาะ กับข้าวเฮาก็บ่มีหยังหลายเด้อสิบอกพี่น้องก่อน มีตำบักหุ่งกินกับข้าวปุ้น แล้วก็ผักกินกับเฮาก็คือผักเสริมสะระแหน่แหละแล้วก็มักแตงน้อย ย่างใส่หมูดำ อันนี้ก็ แกงหน่อไม้ มามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน อืม คักๆเนาะพี่น้องเนาะ ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อแม่ตูนสิบ่ได้กินใส่ข้าวมื้อนี้ค่ะ คิดอยากจะกินกับปุ้นใส่กับอัน ตำบักหุ่ง นานแล้วบ่ได้พาพี่น้องกินตำบักหุ่ง มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมากิน มาเด้อพี่น้องเด้อฝั่งลาวฝั่งไทยเด้อจ้าพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดี อยู่ในประเทศและนอกประเทศ ฝั่งลาวฝั่งไทยอยู่ใกล้อยู่ไกลบ้านใกล้เฮือนเคียง ต่างจังหวัดและในจังหวัดเด้อจ้ะ มามามากินข้าวในแม่ตุนเด้อค่ะ กับข้าวอาหารลาวๆอีสานบ้านเฮาเดิมๆ แซ่บๆ ขออนุญาตมือยุบด้วยพี่น้องเนาะ โอ้คักอะไรพี่น้องเอ้ย หลายมื้อแล้วไปตามพี่น้องสู่พี่น้องกินเนาะ ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้อง มันเส้นยาวค่ะ แม่ตุ่นกินหนังรอพอสุก กินรอบ่คือย่างรอเด้อเนาะพี่น้องเนาะ อืม คักได้คักเลย
หอมกันเชียว โอ้ เอาไปแล้ว
อืม แซ่บไปเลยนะพี่น้อง แม่ตุ่นบริพาพี่น้องกินโดนแล้ว ตำมะฮุงซั่วกับปุ้น
เอาแต่ที่นอน
โอ้ตัวคักคัก พอซุกซ่าหานาทีเนี่ยก็หมดแล้ว สองคนน่ะกินคนละอย่างพี่น้องเอ้ย สองตายาย แม่ตู้นอยากกินตำกับปุ้น ตำมะฮุงซั่วกับปุ้นตำมะฮุง พอซุกอยากกินโต๊ะกระเปียกมันเอ้า คนละอย่าง เอามือยุบเลยพี่น้องเด้อย่างไส้หมู
โอ้ย มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กินต้มข้าวเปียกข้าวร้อนๆ จะได้มีแรงทำงานนะครับโอ้ดู หอมตุ้ยมาเลย
อืม
ดูดูดูครับ
แล้วต้มจะยัง <coughs> ขออนุญาตกินน้ำไปเลยพี่น้อง
ปีกไก่เนี่ย
บ้าโต ห้องพี่น้องกินแน่เส้นกระเปียกของน้องสาวเพิ่นผากมานะ หาก็กินอีก
ของน้องสาว แซ่บลีเด้อน้อง มามาพี่ๆน้องๆมากินน้ำกันเด้อ
บอกน้องสาวชุบอกฮะ <coughs> เอาไว้ทำกินไปสิเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ ห้องหลายรอบได้เผื่อมาผู้มาก่อนมาหลังเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กินอาหารเบาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้กินใส่ข้าว คิดอยากแบบนี้ เอาเพียงนางกล้วย อืมก็แซ่บพี่น้องเอ้ย กักอะไร แถมมืองมพร้อม อ่าตกครับครับ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ ห้องรอบสุดท้ายได้ไหมนะ พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ใกล้อยู่ไกลผู้ใหญ่ใจดี อยู่ทั้งต่างประเทศอยู่ในประเทศมามา กินข้าวอาหารเบานะแม่ตุ่นตอนแรงๆส้มตำเช้าใส่กระปุ้น ตำปลาร้า พอสุกก็กินต้มข้าวเปียก ต้มข้าวเปียกกับปีกไก่เพิ่น แม่ตุ่นมากินส้มตำกับกระปุ้น แล้วก็ย่างไส้หมู เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปดูกับคลิปหน้านะพี่น้อง ขอขอบคุณมากๆเด้อจ้าพี่น้องทุกท่านที่เคารพอยู่ใกล้อยู่ไกลค่ะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอสุขแม่ตุ่นเด้อจ้าของครอบครัวสุขสันต์จ้า ลาก่อน
สวัสดีครับ